ตอนนี้ข้อเด่นของมันในการที่จะเอาไปใช้งานเนี่ยเพราะว่ามันมีขนาดเล็กทำให้คนสนใจค่อนข้างมาก
อืม
ที่ขายดีตอนนี้ก็คือเพราะว่ามันมีขนาดเล็กนี่แหละครับ
สวัสดีครับผมนัท Audiocity ครับ
สวัสดีครับ ผมบง Audiocity ครับวันนี้เรามีแอม Power Amp นะครับสำหรับ
อืม
Background Music
อ๋อ
ด้วยความที่ว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเดิมทีแล้วเราจะมีการติดตั้งพวกเครื่องเสียงแบบเสียงตามสายหรือว่า Background Music อยู่บ้าง
อืม
ซึ่งตอนนี้เรามีแอมตัวใหม่จากทาง
ครับ
ITC Audio
อืม
นะครับที่ออกมามีขนาดกระทัดรัดนะครับเหมาะสำหรับการใช้ในพื้นที่ขนาดเล็กร้านอาหารที่ต้องการติดเสียงตามสาย หรือเปิดเพลงคลอคลอบางท่านเคยมีติดปัญหาที่ว่าแอมก่อนหน้าสมัยก่อนหน้านี้ชิ้นมันใหญ่ขนาดมันใหญ่
อืม ครับ อ่าใช่
ทาง ITC Audio ทำมาในครั้งนี้เป็นรุ่น T-B60 นะครับเป็นขนาดกำลัง 60 วัตต์ที่มีขนาดค่อนข้างเล็กคือเหมือนจะ half rack เลยด้วยซ้ำตัวนี้นะครับกำลังขับอยู่ที่
อืม
60 วัตต์ สามารถขับได้ทั้งแบบโอห์มและ volt line นะครับโดยค่าโอห์มเนี่ยจะวิ่งได้ตั้งแต่
อ๋อ
4 โอห์มถึง 16 โอห์ม
อืม
นะครับแล้วก็ volt line ได้ ซึ่งโดยการต่อแบบ volt line เนี่ยคือค่อนข้างจะสะดวกสำหรับ Background Music ในปัจจุบันนะครับเพราะว่าต่อจำนวนลำโพงได้ค่อนข้างเยอะสะดวกเราสามารถต่อพ่วงไปได้เลย
อืม อ่า ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ตัวนี้จะมีออกหมายถึงว่าต่อสัญญาณเสียงจากข้างนอกนะครับได้
จากพวกเครื่องเล่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่เครื่องเล่นต่างๆเป็น RCA นะครับ2 คู่มี
อืม
2 ออกนะครับด้านหลังตัวนี้มี
อืม
1 Input ไมค์ด้านหน้านะครับสามารถต่อไมโครโฟนได้
อ๋อครับ
แต่ตัวนี้ด้วยความที่ว่าที่ผมบอกตอนแรกว่ามันเป็นสำหรับร้านขนาดเล็กนะครับตัวนี้จะไม่มี
อืม
line out สำหรับต่อไปเครื่องเสียงอื่นๆนะครับ
อ๋อ
เน้นจบในตัว
จบในตัวเขาเลย
ใช่ครับมีร้านอาหารส่วนใหญ่ที่สั่งซื้อมากับทางบริษัทเราเนี่ย
อืม
ติดอยู่เยอะมาก
ครับ
เช่นร้านคาซึยะหรือว่า Salad Factory อะไรเงี้ยออโตย่าก็ใช้ตัวนี้
อืม ก็คือเป็นตัวหนึ่งที่เรียกว่าคือเน้นใช้งานง่ายๆ
ใช่
แล้วก็แบบจบเลยใช้เปิด
ใช่ติดตั้งง่ายฟังก์ชันง่ายๆ
อ่า อ่า
ที่สำคัญตัวนี้มีบลูทูธนะครับ
อ๋อมีบลูทูธตัวนี้
ใช่คือธรรมดาพวกแอมเสียงตามสายส่วนใหญ่มันจะเราต่อ
โอ้โห
RCA กับเครื่องเล่น DVD ทั่วไปตัวนี้ตัวเล็กตัวนี้มีบลูทูธมาให้ในตัวแล้วนะครับสามารถเชื่อมต่อกับมือถือของท่านหรือว่าใช้เป็นคอมพิวเตอร์ก็ได้ถ้าคอมพิวเตอร์ท่านมีบลูทูธนะครับ
อ่า อืม อืม ก็เดี๋ยวไปดูปุ่มฟังก์ชันต่างๆบนหน้าเครื่องแล้วก็ด้านหลังเครื่องว่าจะมีอะไรบ้างครับ
ครับผมไปดูกันครับ
ครับผมมาชมด้านหน้าเครื่องของ TB60 กันครับ อย่างแรกเลยครับ เริ่มจากตรงนี้จะมีไมค์รองรับให้เรา 1 ช่องตรงนี้ครับ เป็นไมค์1ตัวนี้ก็คือจะเสียบไมค์ได้แค่ตัวเดียวนะครับ ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นช่องรับสัญญาณ IR อันนี้ก็คือจะสามารถรับสัญญาณจากรีโมทคอนโทรลได้ คือจะมีรีโมทแถมให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ปุ่มควบคุมต่างๆครับ ด้านนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิด แล้วก็เลือกโหมดฟังก์ชันของตัวแอมนะครับ ก็คือเล่นจากสายที่ประเสียบ หรือว่าเล่นบลูทูธก็สามารถเลือกตรงนี้ได้เลย ถัดลงมานี่ก็จะเป็น loop function ครับ กดให้เขาเล่นวน loop ได้ ถัดลงมาจะเป็นปุ่มสำหรับกด record หรือบันทึกเสียงนั่นเอง แล้วก็ทางด้านขวาของหน้าจอเนี่ยก็จะเป็นปุ่มควบคุมการเล่นเพลง หรือการเล่นไฟล์เสียงที่ เรานำมาเสียบ USB ตรงนี้ หรือว่าจะเป็น TF card ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันครับ ส่วนปุ่มควบคุมครับ แถวบนจะเป็น volume ของไมค์1ที่เรานำมาเสียบนะครับ แล้วก็จะเป็น volume ของ aux 1แล้วก็ aux 2ด้านล่างครับ เป็น volume ของ Music แล้วก็เป็น EQ ทุ้มกับแหลม แล้วก็สุดท้ายเป็น volume ของ Master ครับ แล้วก็ถัดมาตรงนี้ครับ จะมีไฟบอกสถานะสัญญาณที่เข้ามา แล้วก็จะเป็นไฟของสถานะเปิดเครื่องด้วย โดยปุ่มเปิดปิดเครื่องเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้ครับสำหรับด้านหลังครับ ตรงนี้เป็นช่องสำหรับสาย power 1 ช่องตรงนี้ แล้วก็ถัดไปเนี่ยจะเป็นช่องสำหรับระบายอากาศของตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ output เนี่ยที่ต่อกับลำโพงเนี่ยก็จะมีให้เราตรงนี้ ก็จะมีคอมช่องโอห์มแล้วก็ช่องโวลต์ไลน์ส่วน aux input 1 กับ 2 ก็จะอยู่ตรงนี้ครับ โอเคครับ ก็ได้ชมฟังก์ชันต่างๆ ไปแล้วครับ ก็ถือว่าเป็นแอมป์ตัวหนึ่งที่ใช้งานได้ดีเลย แล้วก็
ใช่
ใช้งานง่ายด้วย
มีขนาดเล็ก ผมรู้สึกว่าแบบตอนนี้ข้อเด่นของมันในการที่จะเอาไปใช้งานเนี่ยเพราะว่ามันมีขนาดเล็กทำให้คนสนใจค่อนข้างมาก
ใช่ อืม
ที่ขายดีตอนนี้ก็คือเพราะว่ามันมีขนาดเล็กเนี่ยแหละครับ ลูกค้าส่วนใหญ่ก็ชอบตรงที่ว่ามัน
อืม
วางตรงไหนก็ได้
ครับ แล้วก็สำหรับรุ่นนี้คือไม่ได้มีแค่ 60 วัตต์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้น
อ๋อ
มันจะมีใหญ่กว่านี้นะครับ เป็นแบบ 120 วัตต์อะไรแบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
แล้วก็มีในสเกลอื่นที่แบบอีกหลากหลายมาก
อืม
คือ ITC ทำแอมป์ค่อนข้างหลากหลาย ซึ่งเราอาจจะมาแนะนำในโอกาสครั้งต่อไป
ครับ ครับผมก็ใครที่สนใจครับ เหมือนเดิมสแกน QR Code ด้านล่างหน้าจอตอนนี้ เพื่อเข้ามาติดต่อสั่งซื้อได้เลย หรือว่าจะเข้ามาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมครับ ที่เว็บไซต์ audiocity.co.th ครับ
แล้วก็ตอนนี้ทางบริษัทเรามีช่องทางติดต่อเพิ่มเติมนะครับ คือทาง TikTok Shop นะครับ
อืม
ตอนนี้มันลิงก์ว่ายังไงนะ audiocity.th
ใช่ครับ ใช่ใช่
นะครับก็ยังไงเดี๋ยวเข้าไปใน TikTok ก็จะเจอพวกเรานะครับทีมงาน
ครับ
Audiocity อยู่ข้างในนะครับ ยังไงเมื่อเรามีไลฟ์หรือมีคลิปอะไรแวะไปทักทายกันได้นะครับ หรือสนใจติดต่อสอบถามหรือสั่งซื้อสินค้าทาง TikTok Shop ก็สามารถทำได้เช่นกันครับ
ครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยครับสำหรับวันนี้ครับ ผมกับพี่มงขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ